นมัสการครับอาจารย์ครับผม
น่าเจริญพรคนโจกมันจักทุ่มจักยามเนาะ อืม
ตอนนี้บ่ครับ
อืม
ตอนนี้ก็น่าจะประมาณห้าทุ่มครับผมอาจารย์ครับ
อืมใกล้จะได้แฮง เด็กเนาะ
เอ้าก็พระอาจารย์บอกว่า ก็ ถ้าสะดวกเที่ยงคืนก็เข้ามาเที่ยงคืนก็ได้
บอกว่ามาตีสี่ตีสี่ ปวดส่วน
<laughs> มึก
โทรโทรไปหาแต่มื้อวาน มามื้อนี้สี่ทุ่ม โอ้
ที่จริงนอนหลับไปแล้วนี่ครับอาจารย์เมื่อกี้อัน
แล้วมาเฮ็ดหยังคันนอนหลับคือบ่นอนโลด
โอ้ยนอกกับแนวได้รับปากพระอาจารย์แล้วว่าจะเข้ามาเนาะ
เอ้าอันนี้ก็หลับคือกันที่เบิ่งหนึ่งหั่นน่ะ
อัน สัมภาษณ์ คุยกับเซียนขาจบกำลังอ่าโหลดบันทึกคลิปอันตัดคลิปแล้วก็บันทึกอยู่หลับไหมครับอาจารย์
อืม
ตอนสามทุ่มตื่นขึ้นมาอีกรอบหนึ่งสี่ทุ่ม <laughs>
อืม มันเร็วเนาะ
เร็วอีครับ
อืม
เมื่อยครับอาจารย์มื้อนี้ไป เฮ็ดเวียกครับ
ไปไส
โอ้ย เมื่อยแฮง
เฮ็ดหยังเฮ็ดเวียก
โอ้ย พอดี พี่น้องเขาเจ้ากลับมา ญาติมาตุ้มมาโฮมกันก็เลยพาเพิ่นไป ไอ้ หาปลาครับ
คือว่าสิม่วนพระอาจารย์ไปสันเพลซั่นน่ะ
โอ้คิด มันมันบ่มั่นใจครับพระอาจารย์
โอ้ยมันกี่ที่นั่นบุ
โอ้ยพระอาจารย์ สันเพลจั่งใดซะว่า สิกันออกจากบ้านได้กะสิบเอ็ดโมงครับ
อันนั้นน่ะนะพูดนี่มาบอกว่าอาจารย์ สันเพลแล้วผมสิสูบปลาผมสิพุ่น ปัดเอาคักๆบ่ให้บ่เฮามาให้ว่าเอิ้น อันนั้นมามามา
เอาอาจารย์คือว่ามีอิหยังครับ ที่
เอามีคนฝาก
ดงที่เด็ด
เขาบ่ฮ้องมาฝากว่าฝากเลขไปให้ คนมีโชคแน่ว่าซั่นจักไผ
มา มาเมื่อคืนนี่บ่ครับ
พระธุดงค์คือจังได๋บุ
มาเมื่อคืนหรือมื้อ
อืม
เมื่อคืนวานหรือมื้อคืน
มามื้อใดซั่นเอิ้นมื้อใดซั่นน่ะ
พระอาจารย์โทรหาผมมื้อนี้
มื้อวานก็โทร
เมื่อวานผมก็เข้ามาอยู่แม่นบ่ครับ
บ่ละ เขามาจังได๋ดุน
เมื่อวานมาติเดะครับอาจารย์
บ่มา
บ้าผมว่าผมเข้ามาอยู่เมื่อวาน
อืม มื้อวานบ่มา
อ๋อ เอ้าบ่มาก็บ่มาซั้นตั่ว <laughs> แล้วเป็นไปเป็นมาจั่งใดน้อครับ
อืม
เพิ่นมาจั่งใดผู้เพิ่นเอามาฝาก
มื้อวานมันเพิ่นวันใด
มื้อวาน
อืม
มื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้า มื้อวานก็วันที่ยี่สิบแปดครับ
อืมเห็นบ่มื้อวานน่ะ มื้อวานโทรไปหาพฤหัส สิบนาฬิกา อืมโทรไป มื้อนี้ก็โทรไปตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า อืมเห็นบ่
เอ้า ผมคือบ่ได้รับโทรศัพท์น้อ
นั่นน่ะ เพราะว่าบ่โทรจังได๋ โทรบ่สนใจซื่อนั่นน่ะ
แต่ว่าที่จริงพระอาจารย์ก็นัดมื้อนี้เนาะครับเนาะว่ามาโค้งสุดท้ายนะเด้อว่าซั่น ครับบังเอิญก็ แนวมันบ่ได้เบิ่งนะครับมันเฮ็ด
อันนั้นเขาฮ้องมาบอก
เวียก
ฝากไปคนมีโชคแน่ว่าซั่น พอดี แต่ว่าบังเอิญนี่ดิ ฝากมาเมื่อคืนนี่เห็นบ่ เขาฝากมาเมื่อคืนนี่เอาคืน
เมื่อคืนว่าน
เมื่อคืนบ้านเลยเพราะว่าเอิ้นมาเมื่อวานเนาะเมื่อวานเมื่อเช้า
ครับ
เขาฝากมาให้ฝากไปคนมีโชคแน่ว่าซั่น เขาฝากตัวเลขมาให้เจ็ดห้าแปดฝากไปคนมีโชค
เป็นพระว่าที่บอกครับอาจารย์มา
บ่เป็นผู้ใดบ่สิจะเสียง
ได้ยินแต่เสียง
อืม บาดนี้ พอดีอันนี้เรียบร้อยแล้วโทรมาสิโทรมาแล้ว มีโยมผู้หนึ่งโทรมาอีหลีบัดนี้ โทรมาจากไสโบจากไสโบโทรมาบอกว่าอาจารย์เอานั่นผมฝากเลขไปคนมีโชคแน่ว่าซั่น ตัวไหนแล้วว่าซั่น เจ็ดห้าแปดว่าซั่นเอ้า ตะกี้เฮาได้แปดเฮาเฮาเลยเฮาเฮาเราจะเจอห้าห้าเจ็ดแปดบ่
ห้าห้าแปดเจ็ดห้าเจ็ดแปดครับ
เอออันตะกี้นะ
ครับ
อืม บัดนี้มาห้องว่าฝากคนป่าฝากเลขไปคนมีโชคแน่ว่าเจ็ดห้าแปด บัดนี้ เรื่องอีเรื่องจริงที่นี่ อันโทรมาว่าอาจารย์ผมฝากเลขไปคนมีโชคเนี่ยนะ
ครับ
คนมีโชคเอาตัวเดียวนะครับเพิ่นอันนี้พระธุดงค์ อันเพิ่นโทรมาบอกว่าพระธุดงค์บอก แต่ของเฮาได้ยินเสียงนะเข้าใจบ่ อันนี้เรื่องจริงที่เพิ่นโทรมาบอกนี่นี่พระธุดงค์
โอ้เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเป็นพระธุดงค์
บอกเพิ่นเป็นโยมมันน่ะแต่ว่าพระพระธุดงค์บอกเพิ่นน่ะเหตุตัวนี้เพิ่นได้โทรมาบอกอาจารย์ว่าอาจารย์ผมฝากก็มีโชคอยู่กับพระอาจารย์บ่ว่าซั่นผมฝากเลขให้ก็มีโชคในตัวเดียวครับชุดเดียวว่าซั่น
ครับ
ตัวใดว่าซั่นเจ็ดห้าแปดเอ้าบ่ซั่นดอก
อืม พูดถึงถ้าพูดถึงตัวเลขห้าแปดนี่ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นนี่พระอาจารย์ให้ไว้เพราะว่าเขาเอาปืนให้ไว้หากระบอก
อืม
กตีเป็นเลขห้าแปด
ตั้งแต่เขามายิงตั้งแต่เขามายิงพุ่น
หลัง ตั้งแต่เขามายิงเนาะ มานี่หลังจากนั้นนี่ก็มีโยม เอฟ ซี นครพนมเนาะ
อืม
โทรมาบอกว่าฝากเลขให้คนมีโชคในห้าแปด
ห้าแปด
มานี่พระอาจารย์ มาฝัน
อืมนคร
ได้ยินแต่เสียงห้องมา ฝากให้คนมีโชคนะเจ็ดห้าแปด
อืม อืมฝากเลขไปคนมีโชคในเจ็ดห้าแปด
หลังจากจะมือเศร้ามาตอนกลางวันมีโยมโทรมาอีหลี
โทรมาอีกทีโทรมาหาคนมีโชคว่าคนมีโชคกับอาจารย์บอกว่าซั่น
แม่นโยมผู้เดียวกันกับที่อยู่นครพนมบ่ครับ
สิแม่นนั่นน่ะเออเออนครเออนครพนมเออผู้เดียวเออ
แม่นบ่ครับผู้เดียวกัน
อืมบัดนี้ให้เพิ่นน่ะว่าพระอาจารย์ผมฝากเลขไปคนมีโชคแน่ว่าซั่นเอ้ามันคือฝากแล้วนะคือได้ฝากอยู่
ครับ
อันนี้ผมได้จากพระธุดงค์ว่าซั่น
ครับ
พระธุดงค์ผมได้ฝากผมได้โทรโทรโทรหา หาพระอาจารย์ให้คนมีโชคในเลขตัวนี้ตัวใดว่าซั่นเจ็ดห้าแปดว่าซั่นเอ้ามันก็คือของพระอาจารย์ของพระอาจารย์มันได้ห้าห้าเจ็ดแปดนี่ว่าซั่นดอก
ครับ
นั่นน่ะ ตอนที่นั่นที่งวดนั้นนี่น่ะ
อืม
บาดนี้อันที่เขาห้องเขาบอกว่าตักเสียงไปน่ะฝากเลขไปคนมีโชคในเจ็ดห้าแปดน่ะ ยังมื้อเช้าเพิ่นโทรมาอีหลีนี่ฮะนี่มีคนโทรมานี่บอกว่าฝากจะเป็นคนมีโชคนี่นี่นี่ก็จะได้โทรไปโทรโทรไปบอกแต่มื้อวานนี้
ครับ
มื้อมื้อเพิ่นบอกไอ้สองตัวห้าแปดก็เลยพิมพ์ไปมื้อนั้นน่ะ
ครับผม
ที่มันโทรมานะ
มื้อวานนี้ผมไปไสมาแน่น้อ
มื้อวานบ่ได้มานี้
มื้อวานมื้อวานมื้อวานเอารถไปซ่อมอีกครับพระอาจารย์
อืมตอนเจ็ดห้าแปดเขาก็วงไว้อยู่ห้าเจ็ดแปดหั่นน่ะ
มื้อวาน ครับห้าแปดก็วงไว้แล้วล่ะ บาดนี้ก็เป็นเรื่องประจวบเหมาะบังเอิญอีหลีความฝันเป็นจริง
อืม อืม
ความจริงเป็นความฝัน
เมื่อนั่นเมื่อเพิ่นบอกเลขสองตัวพระอาจารย์ของห้องน้ำอยู่
ครับ
เพิ่นเลยโทรมาว่าก็มีโชคอยู่กับพระอาจารย์บ่น่ะบ่ว่าซั่นดอกจังซั่นผมก็ฝากในกระแปลก็ทุกเที่ยก็สิโทรไปหารถนะคือบ่บอกกันเองรถสิมาโทรมาผ่านหยังจังซี่นะ
ครับผม
ฝากคนมีโชคแน่หาแปลกพระอาจารย์ก็เลยพิมพ์ไปหั่นน่ะครับ
ครับ
เฮ็ดเสียงไปหาน่ะว่าโยมนครพนมนะนั่นล่ะ
แต่ว่าโยมผู้เพิ่นโทรมาเนี่ย อ่า เพิ่นบ่แม่นพระธุดงค์
บ่
แต่ว่าเพิ่นได้มากับพระธุดงค์
พระธุดงค์อืม
ก็เลยโทรมาบอกคนมีโชค
อืมตั้งแต่คนโทรไปหาคนโทรคนโทรมาบ่รับก็เลยโทรมาหาพระอาจารย์นะ
ครับ
ให้ฝากเลยฝากเลขพระอาจารย์ว่าเอาให้คนมีโชคในพระอาจารย์ว่าซั่น
ครับ
ก็เลยถามเอามันก็ตัวเดียวกับของพระอาจารย์ตัวนึงกับห้าเจ็ดแปดว่าซั่นดอก
ครับ อืม สิว่าแดงก็บ่แดงเด้อครับ อันนี้คือสีชมพูครับผม นะครับ แต่ว่าเล็บคนมีโชคหันสีดำครับ มื้อนี้ไปจกขี้ตมมาครับ
นั่นน่ะตั้งแต่มื้อเขามาดิเดินเขามาแต่หมู่บ้านนี่แหละ
ครับผม
มันก็แปลกๆอยู่ซั่นดอก
เอ๊
เพราะว่าเฮาก่อนมื้อนั้นเฮาให้ห้าเจ็ดแปดกับห้าแปดไว้เห็นบ่
ครับ
แม่นเพิ่นโทรมาบัดนี้
ครับ
นั่นน่ะบัดนี้มีคนมาบอกว่ากับแม่นมันโทรมาอีกบัดนี้นะเอามันก็สิเป็นจังซี่ซั่นดอก
อันนี้นะครับเนาะก็คือส่วนตัวเลขของพระอาจารย์นี่ก็คือ เน้นไปแล้วล่ะห้าแปดเน้นไปที่ห้าแปดเจ็ดเนาะพระอาจารย์ว่ามักแปดเจ็ดอยู่ข้างหลัง มักเจ็ดอยู่ข้างหลังนะครับมักเจ็ดอยู่ข้างหลังเจ็ดไว้ข้างหลังนะครับเนาะแต่ว่าเลขสองตัวก็ที่ปูฝากมาตอนแรกเลยคือหกสองนะครับหกสองยังคือเก่านะครับอาจารย์หกสองฝากกับอ่าพี่น้องมาบาดนี้ก็ผู้ชายเจ็ดคนเอาปืนมายิงพระอาจารย์ก็เด
อืม
ยกฝ่ามือขึ้นกำลูกกระสุนได้เจ็ดลูกนะครับ ตีไว้ห้าเจ็ดแปดห้าแปดเจ็ดพระอาจารย์ว่ามักเจ็ดอยู่ข้างหลังเอาแปดไว้กลางว่าสั่นมานี่เข้าปืนให้ไว้ห้ากระบอกก็เลยตีเป็นสองตัวอีกห้าแปดซึ่งก็อยู่นั้นมันก็อยู่ในห้าเจ็ดแปดนั่นแหละ
วันนี้เขาก็มาเอาปืนมาให้อีกกันปืนนั้น
จุดห้าแปด
จุดห้าแปดจุดจุดแปดห้าสำหรับ
เอาจุดห้าแปดมาให้ จุดแปดห้าเอาจุดแปดห้า
อืมจุดแปด จุดห้าแปดถึงแปดห้าจุดห้าแปดจุดแปดห้ามันเนาะ
ครับ
จุดห้าแปดนี่จำไม่ได้หรอก
<laughs> แต่ว่าบาทนี่ตัวขยึกขยื้อที่ปูเขียน
อ่า
ฝากมาให้นั่นมี อยู่ในกรอบแดงๆครับผม มีเจ็ดมีแปดมีแปดแล้วก็มีหก นะครับก็เลยจับเป็น พระอาจารย์ว่าเป็นหกแปดเจ็ดซะ
อืม
นะครับคนมีโชคเขียนไปที่แรกเจ็ดแปดหกก่อนพระอาจารย์ก็เลยมาบอกเมื่อรุ่นว่า แปดเจ็ดอยู่ข้างหลังว่าซั่น มักพระอาจารย์มักตัวนั้นนะครับ
บัดนี้มันมาโทษมันสุดเหนียวก็มันบังเอิญพุทธเจ้า
มาตรงกันกับเลข ล่าสุดที่มาห้องบอก
อืมกับโยมเพิ่นโทรมาบอก
กับโยมโทรมาบอกมาตรงกันที่เจ็ดห้าแปด นะครับ
อันนี้งึดงงยี่นี่ งงแต่งงแต่ที่แรกกันนะพอดีเฮาว่าเบ้าเลขตัวนี้ห้าแปดไปแม่นโยมมันโทรมาบัดนี้
พระ ครับผม
ว่าฝากเลขไปคนมีโชคในที่แรกฝากมาสองตัวอีห้าแปดก็เลยพิมพ์ไปให้น่ะ
อืม
บัดนี้พระอาจารย์มา มามือมือก่อนน่ะว่าบัดมีคนห้องบอกว่าฝากไปคนมีโชคในเกตห้าแปดน่ะมันยังมาเศร้าเพิ่นก็โทรมาอีกบัดผู้เก่าน่ะ
ครับ ครับผม
โทรมาบอกตัวนี้ฝากไปคนมีโชคในเกตห้าแปดนี่เอ้า
<laughs>
จักสิแม่นบ่แม่นแต่ว่ามันเป็นสัตว์ดีๆนะ
ครับแต่ว่ายอดเงินที่ เขาเอามากองให้ ซึ่งคนที่เอามากองก็บ่ฮู้ว่าเป็นไผ นะครับแต่ว่าผู้ชายเจ็ดคนมาซอยนับผู้ชายเจ็ดคนนั่น พระอาจารย์ถามไทยความเป็นไปเป็นมาแล้วว่าปู เป็นผู้บอกให้มานะครับยอดเงินที่นับได้ก็คือ ห้าพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด บาท
มันสิมาเกี่ยวกับอยู่ในสีแดง
ครับมาเกี่ยวกันกับอยู่ในสีแดงนะครับ แปดหกเจ็ด
วนอยู่นี่เลย
หกแปดเจ็ด เจ็ด ห้าแปด วนอยู่นี่
อันเจ็ดห้าแปดมันเป็นลูกเป็นปืน
ครับ
กับมันยิงกันแต่ว่าอันในสีแดงมันมันจะเป็นกับยอดยอดกับเงินหั่นน่ะมันจะคือกันนั่น
ครับ
ก็แปลกอยู่สนุก
แปลกนะครับมือนี้เนาะไอ้รอบนี้
บ่แปลกตัวนี้นะเดี๋ยวนี้นี่
โอ้ตัวที่เพิ่นโทรมาบอกนี่บ่ครับคือมาตรงกันคักแท้อาจารย์ว่า
อืม ตรงแล้วก็ พอดีเขาปั๊บแม่นเพิ่นโทรมาแม่นก็แม่นอีเด้อที่แรกสองตัวบัดนี้มาสามตัวเอา
ครับ
เป็นหยังคือบ่โทรไปหากันเองก็เลยบอกกันสิบ่บอกเลขกันจังซี่นะ
บ่แม่นเพิ่นบ่มีเบอร์โทรคนมีโชคบ่ครับอาจารย์
เอาสิบ่มีอยู่บ่ก็เป็น เอฟ ซี คนมีโชคคักเนาะ
อื แต่ว่าก็บังเอิญกลับมาฮ้องบอกพระอาจารย์ในฝันนี่เนาะ
อืม
เจ็ดห้าแปดคือกันเป็นเลขตัวเดียวกันปั๊บแปดเลย
มื้อเช้า เขามาว่านนี่มื้อเช้านั่งกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่นะว่าน
ครับ
บ้านเบิดไผสิแรกว่าสิบ่รับ บ้านก็มาส่งของได้รับ
อืม
ฮัลโหล แม่นพระอาจารย์ใครวะครับว่าซั่นเพิ่นก็แม่นอีหยังล่ะว่าซั่นน่ะ
ครับ
เพิ่นก็บ่ได้ว่าของโดนดอกเพิ่นก็ว่าผมฝากอัน เรียกอันไปคนมีโชคครับมันได้จากพระธุดงค์พระธุดงค์เพิ่นบอกว่าซั่นเพิ่นมาบิณฑบาตว่าซั่น
ครับ ครับ
ตัวใดล่ะว่าซั่นเจ็ดห้าแปดว่าซั่นเอ้า อิหยังอีกเนาะจักว่า
บ้านบ้านนี้ครับอาจารย์ค่าสิฟันเม็ดเดียวนี่ฟันโดดที่เน้นเม็ดเดียวสิเน้นโดดตัวนี้บ่ครับ เจ็ดห้าแปดนี่บ่ครับ
มันมันก็มาท่วมกันพอดอย่างนี้วะ
<laughs>
เอาอีมันมากัน ทั้งอีหลีทั้งบ่ทั้งฝันทั้งอีหลีนี่ไง
เทิงฝันเทิงความจริง
อืมจุดเทียบ่เคยมีบ่เคยไผสิมีไผโทรมาบอกให้จังซี่ดิบอกว่าฝากเลขไปผู้นั้นผู้นี้เนี่ยบ่มีจักเที่ยดิ
ครับ อืม น่าคิดอยู่ครับแต่ว่าจักสิออกหรือบ่ออกอันนี้คือบ่ฮู้ครับ
เอออันนี้ก็อันนี้บ่ฮู้อีหลี
คือบ่ฮู้นะครับก็คือเล่าสู่ฟังตามความฝัน
แต่ว่ามันคือบังเอิญแท้ซั่นดอก
ครับกับความบังเอิญ
อ่ะปั๊บเราก็มาอีหลีนี่นะ
ครับฝันแล้ว
อืม
ก็ยังมาฝันที่เป็นจริงอีก
อืม
นะครับ
เป็นหยังคือบ่โทรไปหากันบอกกันเองรถจังซี่นะคือโทรมาผ่านจังซี่นะงวดนี่ซั่นดอก
ครับ เพิ่นเป็น เอฟ ซี อาจารย์มั้งครับผม
บ่เขาเป็น เอฟ ซี คนมีโชคเขาถามว่าคนมีโชคที่แรกแล้วเนาะ
อ๋อบ่ครับ <laughs>
เขาถามว่ามันพระอาจารย์ใครบ่ครับเขาบ่ได้ว่านั่นเนาะผมฝากของไปคนมีโชคฝากไปคนมีโชคนะครับเขาบอกซั่นเนาะ
ครับ ครับผม
นั่นน่ะ
อืม
ก็เลยโทรหาแต่เมื่อวานนี่นะ
ครับ
ตอนบ่รับโทรศัพท์มันไปใส่แก่ได้บุ นั่นน่ะ
เมื่อวานนี้ไป เมื่อวานนี้ผมได้ลงคลิปอยู่สองคลิป
ลองคลิป ไปได้ไปรู้จักบ่
ลงคลิปเอ่อ
เมื่อที่คนมีโชคเขามาหาพระอาจารย์พระคนมีโชคหลังจากพระอาจารย์เราคนมีโชคไปหา ลุงตาทิพย์นั่นน่ะ
ครับ
นั่นแหละเมื่อนั้นที่มาหา
เจ็ดห้าแปด เอาจังไหนก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมก็บ่ฮู้ว่าสิออกบ่ออกเนาะ
อืม มันบ่ได้มั่นใจ
ครับ
บอกอะไรมันก็คือเว้าตามตามที่นี้มานะ
ครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านด้วยครับพระอาจารย์กันนี่แหละเน้นอยู่เจ็ดห้าแปดนี่แหละครับ
ก็สิว่ามันก็ เทิงฝันเทิงอันคนมาบอกนี่นะแต่เที่ยคือบ่เคยมีคนโทรมาบอกจังซี่ซั่นดอก
เทิงปืน
อืม
นะครับปืนมากครับปืนมาก
มันวนกันอยู่จังซี่แหม
นะครับ
มันบ่วนจังได๋มันวนกันอยู่จังซี่
ครับ
นี่ล่ะ
เกี่ยวกันไปเกี่ยวกันมาอยู่นี่ครับ
อ่าทั้งอีหลีทั้งอีหลีทั้งอีหลีทั้งฝันนี่นะ
ขอ ของกันมุนอาญะ
อ่าโอ้ก็ยังแปลกอยู่เลยงวดนี้ซั่นดอก มันคือบ่เป็นปัน สัญจรแน่นอนว่าซั่นดอก
ครับ
ให้เพิ่นเบิ่งได้นี่ที่กันเพิ่น
ให้เบิ่งแล้วครับให้ เอฟ ซี เบิ่งแล้ว
อืม นั่นน่ะ
แต่ว่าก็แปลกคือแต่ว่าเลขมันบ่ได้ไปไสเนาะครับฝัน
บ่แล้ว
ก็อยู่เกี่ยวก็อยู่วนอยู่ห้องเก่านี่ล่ะ
สองงวดมานี่ฝันเกี่ยวแต่กับปืนกับนั่น
ครับ เอาจังไดกะ อ่า ลองไปพิจารณาดีๆนะครับ
ลองเบิ่งอืม อันนี้อันนี้คือบอกให้ฟัง
ครับผม
นะ มันแปลกๆจังไดบุ จนงงคือกันเว้ย
ครับ เอาวันนี้ก็
อืมแล้วมื้อนี้แปลนเอาพระ หลวงตาปริศนามาตัวมื้อนี่ไปรับมา
หลวงตาปริศนาโอ้มื้ออื่นสิไปไสก่อนครับอาจารย์
อันเอามนต์เพิ่นมาสัน เช้านำ
มื้ออื่นเช้าก่อนครับ
เออขึ้นนั่นเฮ็ดบุญเฮียน อยู่ในบ้าน
โอ้ไทบ้านมาเฮ็ดบุญเฮียน
เออก็เลยไปอาจารย์เพิ่นมานอนอยู่นี่ล่ะหลวงตาปริศนาน่ะ
ครับ ครับ
เพิ่น ค่าข้ออยู่
ค่าข้อ
อืม
อิหยังค่าข้อเพิ่นน้อบัด
มันจุกมันอยากเบ้าจังซี่นะอยากบอกนี่นะเพิ่นฝันน่ะ
โอ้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 
มันค่าข้อเพิ่นยุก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 จังซี่นะเข้าใจบ่
หลวงตาปริศนา
อืม
เรียนเก่งเห็นเลยที่หนึ่งงู
อืมเห็นว่าเสียงเพิ่นเห็นบ่น่ะ
<laughs>
เดี๋ยวนี้นอนบ่หลับก็ย้อนมันเต็มมันเต็มท้องมันอยากออกซั่นดอก ซั่นนี้เพิ่นว่า
โอ้หลวงตาฝันดีหลวงตาปริศนาฝันดีว่าซั่น
อืมก็ยังว่ามัน
เอ้า
จุกมันอยากออก
ครับผม
ถ้ามันเขาไปไป สู้หลังดีกว่ามัน ออกก็ได้ขนาดนี้
<laughs> เอาอากาศก็สิได้ไป อ่าสอบถามเพิ่นเมืองจักหน่อยเนาะสันเนาะครับเนาะ
เออเออไปตัวเออ อืมจังได๋ก็อยากให้เพิ่นเอามันออกให้มันได้แน่มื้อนี้นะ
เอา ครับผม <laughs> ขอบคุณอาจารย์ครับ
เอาเอาเอาสาธุสาธุ อืมอืมอืม